มาแล้วคิวบินรุ่นที่ 17 มีการเพิ่มเที่ยวบินแล้วนะครับ รุ่นที่ 18 เตรียมบินกันได้เลย เพราะรุ่นที่ 17 ใกล้จะหมดแล้ว ใครยังไม่ได้เตรียมกระเป๋า เตรียมกันได้แล้วนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกัน รบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ก็มีข่าวดีจากเพจ TC Thailand นะครับ ได้ประกาศเที่ยวบินเพิ่มมาอีก 2 เที่ยวบินด้วยกัน เป็นเที่ยวบินวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 สายการบินเอมิเรตเที่ยวบิน EK 371 แล้วไปต่อเครื่องเที่ยวบิน EK 2448 ต้องเข้ากลุ่มบินภายในวันที่ 25 เมษายน ก่อนเวลา 16.30 น. นะครับ อีกเที่ยวบินหนึ่งก็เป็นวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 เหมือนกัน สายการบินเอมิเรตเที่ยวบิน EK 377 แล้วไปต่อเครื่องเที่ยวบิน EK 2363 ท่านก็ต้องเข้ากลุ่มบินภายในวันที่ 25 เมษายน ก่อนเวลา 16.30 น. เหมือนกัน และอย่างที่บอกนะครับ ไม่เข้ากลุ่มไลน์ก็ถูกตัดสิทธิ์ ก็ต้องขอแสดงความยินดีทั้ง 60 คนด้วยนะครับ มีเที่ยวบินละ 30 คนนะ 2 เที่ยวบินก็ 60 คน แต่ท่านต้องรีบเตรียมตัวหน่อยนะครับ ท่านมีเวลาเตรียมตัวน้อยหน่อยนะครับ ประมาณ 21 วัน เรียกว่าเที่ยวบินวันที่ 14 พฤษภาคมเนี่ย นานมากกว่าเขาจะประกาศ เพราะวันที่ 13 เนี่ยประกาศมีเที่ยวบินที่ประกาศก่อนเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็หลังเทศกาลสงกรานต์มาสักวัน 2 วันนะครับ แต่อันนี้กว่าจะประกาศก็ปาเข้าไปวันที่ 23 เมษายน ทำให้ท่านมีเวลาเตรียมตัวประมาณ 21 วันหรือว่า 3 อาทิตย์นะครับ ก็น่าจะทันแหละ เพราะว่าช่วงหลังๆก็จะประกาศประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นไปได้เจ้าหน้าที่ก็จะพยายามประกาศให้มีวันเวลาให้ท่านเตรียมตัวได้มากที่สุดนะครับ อย่างที่เขาเคยแจ้งไว้ ที่ปรากฏในขั้นตอนที่ 8 นะครับ ที่บอกว่าจะประกาศรอบเดินทางก่อนเดินทางประมาณ 30 วันนะครับ แต่อันนี้เหลือ 21 วัน ก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะ บางทีมันต้องรอความชัวร์ก่อน ถ้าไปประกาศแล้วมันไม่ชัวร์ไปเลื่อนบิน มันยิ่งสร้างความเสียหายให้กับพวกท่านเนาะ เพราะหลายท่านที่รู้เที่ยวบินแล้วแน่นอนทุกคนก็ต้องไปลาออกจากงานเพื่อเตรียมบินไปทำงานนั่นเองนะครับ บางคนอาจจะบ่นนะครับว่าน่าจะสัก 30 วัน เพราะบางบริษัทมีเงื่อนไขว่าต้องลาออกจากงานนะครับ ก่อนออกจากงานน่ะ 30 วัน ไม่งั้นจะไม่ได้เงินประกันนะครับ อันนี้มันก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้อง ดูความเหมาะสมหลายอย่างก่อนที่เขาจะประกาศออกมานะครับ พวกท่านก็ต้องตัดสินใจเอาเองว่าจะลาออกในช่วงไหนนะครับ ถ้าเป็นลุงนะครับผ่านตรวจสุขภาพแล้ว แล้วก็เห็นเพื่อนที่อยู่คิวใกล้ๆ ที่อยู่ข้างหน้าเราได้คิวบินแล้วนะครับ ลุงก็อาจจะตัดสินใจลาออกไปเลยนะครับ เพื่อมาเตรียมตัวก่อนที่จะเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ จะเห็นได้ว่าอย่างที่ลุงคาดการไว้นะ เพราะว่าลุงคาดการไว้ว่าเดือนพฤษภาคมจะมีเที่ยวบินวันอังคารพุธพฤหัสนะครับ ซึ่งคาดการไว้ว่าวันที่ 14 มันต้องมีนะครับ มันก็มีจริงๆนะ วันที่ 14 มาแล้วนะครับ และไม่แน่ใจว่าวันที่ 14 หมดแล้วหรือยังนะ เพราะว่ามันรู้สึกน้อยเกินไปกับเป้าหมายที่เหลืออยู่ อย่างที่ช่อง Lungnoi เคยทำคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับว่ามันน่าจะเหลืออีกประมาณ 900 ถึง 1,000 คนนะครับ อย่างที่มีคำใบ้ออกมาเนาะ แต่อันนี้มันมาแค่ 60 คนน่ะ เอ๊ะ เที่ยวบิน 14 มันน้อยไปหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ หรือวันมะรืนดูอีกทีนะครับ คิดว่าน่าจะมีประกาศเพิ่มเติมแหละ เที่ยวต่อไปเราก็ต้องมาลุ้นวันที่ 15 นะ ซึ่งเป็นวันพฤหัสเนาะ แล้วก็วันที่ 20 21 22 27 28 29 นะครับ ก็จะตามวงกลมสีเทาที่ช่อง Lungnoi คาดการไว้นะครับ จะแม่นไม่แม่น เดี๋ยวรอดูตอนที่เจ้าหน้าที่ประกาศนะครับ ของแท้มันก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ประกาศนะครับ ช่อง Lungnoi ก็ได้แค่คาดเดานะครับ แล้วเอามาบอกกล่าวกันนะครับ ทีนี้ช่อง Lungnoi พามาดูรูปนี้นะครับ รูปนี้ก็จะเป็นหมายเลขที่ทำการประกาศในเที่ยวบิน 2 เที่ยวบินล่าสุดนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ จะมีหมายเลขอยู่ทั้งหมด 60 หมายเลขด้วยกันนะครับ ช่อง Lungnoi เซ็นเซอร์ไว้บางส่วนนะ เพราะว่าไม่อยากให้มีปัญหากับหน่วยงานนะครับ คือเมื่อก่อนเขาไม่ให้เผยแพร่นะ ถึงแม้ตอนนี้จะไม่มีแล้ว ก็ยังยึดมั่นนะครับว่าจะไม่ให้รู้หมายเลข ถ้าท่านอยากรู้ท่านต้องไปดูเอาเองนะครับ แต่จำเป็นต้องแคปมาเพราะว่าอยากจะให้ท่านเห็นภาพนะครับ ท่านลองสังเกตหมายเลข 1499 เห็นไหม 1499 หมดเลย นั่นหมายความว่าในหัวเลขนะครับ 149 นะหมดแล้วนะครับ คือท่านต้องไปดูเองละกันนะครับ คือมันหมดแล้วบอกได้แค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็น 150 นะครับ หมวด 150 ก็มาถึงหมายเลข 1501 นะครับ จาก 150 จนไปถึง 151 นะครับ มันจะเป็นจำนวนคนประมาณ 1,000 คน อย่างที่ช่อง Lungnoi บอกนะครับ รุ่นหลังๆของรุ่นที่ 17 เนี่ย มาไม่ได้เยอะนะครับ 100 คนมาแค่ประมาณ 40 คน และใน 40 คนมีคนไม่ผ่านการสัมภาษณ์ไม่ผ่านตรวจโรคอีกนะครับ อาจจะเหลือสัก 35 หรือว่า 30% ด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ช่อง Lungnoi จะบอกก็คือ หมายเลขสุดท้ายของรุ่นคือ 151648 นะครับ ถ้าเราดูจากลำดับตัวนี้มันเหลือประมาณพันเท่าไหร่ ประมาณ 1,600 นะครับ แต่เอาเข้าจริงๆ อย่างที่บอกนะครับ เหลือประมาณ 500-600 คนเองนะครับ ที่รอบิน รอคิวบินกันอยู่นะ ใน 500-600 นะครับ ลองคิดดูแล้วกันว่าสมมุติว่าเที่ยวบินที่ช่อง Lungnoi วงกลมสีเทาไว้มันมีจริงนะ ถ้าเราตีว่าวันละประมาณ 100 คนเนี่ย มันก็ได้ถึง 700 คนเลยนะ 700 คนเนี่ย รุ่นที่ 17 นี้หมดเลยนะ ถูกไหม แต่รุ่นที่ 18 บางคนจะได้บินก่อนรุ่นที่ 17 ไม่ต้องดราม่ากันนะ เพราะช่อง Lungnoi อธิบายเหตุผลในคลิปเก่าๆแล้วนะครับว่าการข้ามคิวมันเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุผลอะไรไปดูคลิปเองนะครับ ไม่อธิบายเพิ่มแล้วนะครับ แต่มันจะเกิดเหตุการณ์นะครับ รุ่นที่ 18 บางคนได้บินก่อนรุ่นที่ 17 อย่างแน่นอนนะครับ มีความเป็นไปได้ที่รุ่นที่ 18 คิวต้นๆ ผู้ที่มาสัมภาษณ์ในเดือนมีนาคม หรืออาจจะเป็นช่วงต้นเดือนเมษายน อาจจะได้บินในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็น่าจะเป็นวันที่ 27 28 29 นะครับ อาจจะได้ลุ้น หรือเต็มที่นะครับ ก็ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านแพ็คกระเป๋ารอได้เลยนะ แต่อย่าเพิ่งลาออกจากงานนะ รอดูสถานการณ์ก่อน อิสราเอลเนี่ยมันเป็นประเทศมีความเสี่ยงสงครามนะครับ มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เสมอ เรารอจนกระทั่งนะครับ คิวรุ่นที่ 17เนี่ยมันถึงเลข 151 จริงๆ เมื่อไหร่ที่คุณเห็นเลข 151 เนี่ย ลุงคิดว่าเตรียมตัวลาออกได้แล้ว หรือว่าถ้าใครใจเด็ดก็ลาออกกันได้เลยนะครับ ท่านได้ไปภายในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ช่อง Lungnoi บอกนิดนึงนะสำหรับบางคนที่อาจจะมาเมนมาบอกในช่อง Lungnoi นะครับ ว่าบางเรื่องช่อง Lungnoi ไม่บอกก็ได้นะ พวกเขาก็เหมือนคิดกันได้เองนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคุณคิดกันได้เองได้นะครับ คุณก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ อันนี้บอกตรงๆนะ คือช่อง Lungnoi เนี่ยเป็นช่องที่เหมือนให้ข่าวสารละกันนะครับ เป็นเพื่อนเป็นพี่พูดคุยกับพวกเรานะครับ จุดประสงค์ช่อง Lungnoi คือบอกคนที่เขาไม่รู้ เพราะเวลาคนที่ไม่รู้มันไม่มีใครมาบอกเขาหรอกครับ เวลาเขาโดนตัดสิทธิ์พวกคุณไม่ได้ไปช่วยเขาหรอกนะครับ เขายังมีครอบครัวอยู่ข้างหลังนะครับ ช่อง Lungnoi แค่ให้โอกาสให้ความรู้นะครับ เพื่อที่เขาจะได้มีความรู้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต และได้ไปทำงานที่อิสราเอล จุดประสงค์ช่อง Lungnoi มีแค่นี้ ยอดวิวช่อง Lungnoi ไม่ได้เยอะนะครับ คลิปหนึ่งก็ประมาณพันต้นๆ หรือบางทีไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะครับ เรื่องรายได้มันไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นจะบอกว่าที่ทำทุกวันนี้ด้วยใจ ทั้งที่บางครั้งอยากนอนดูหนัง นอนดูฟุตบอลสบายๆ นะครับ แต่ที่ลุกมาทำก็เพราะว่าอยากช่วยนะครับ คนที่ไร้โอกาสเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้ไปทำงานที่อิสราเอลในเร็ววันนี้ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดวิว ยอดติดตาม ยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ